พี่น้อง นายห้างเขาเยอะมากนะครับ งัวอ้วน ขณะนี้เวลา 5 โมง 35 5 โมง 30 งัวอ้วนนะครับ ก็สิยังที่ตัวเพิ่นตึงๆ ราคาไว้นะครับ เพิ่นอยากได้หลายแน่เนาะครับนะ ส่วนผู้ใดเอาพอส่ำหนึ่ง เอากำไรบ่หลายก็เบิดแล้วนะ งัวอ้วน มาเลเซียเข้าแล้วนะครับนะ เวียดเข้าแล้ว นายห้างภาคกลางเข้าแล้ว ร้อยเลี้ยง กับนายฮ้อยซื้อกันไปสองสามต่อแล้วนะครับนะ ผมเฝ้างัวอยู่พี่น้อง เฝ้างัวน้าโมดอยู่ท้ายตลาด ผมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะ เอาไว้มื้ออื่นผมสิมาถ่ายให้ดีๆ นะครับนะ ก็บรรยากาศภาพรวมก็คึกคักดี นายห้างเขาเยอะ ราคาก็ยังบ่สรุปดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิสรุปให้ มื้อนี้วันอาทิตย์ดีกว่า วันอาทิตย์ผมสิสรุปให้ ส้มป่อยนัดหนึ่ง แล้วก็กันทรลักษ์นัดหนึ่งเดียวกันนะครับ วันอาทิตย์ มาแล้ว เนี่ย มาจากบ้านเจดีย์นะครับ ขุขันธ์นะ พี่น้อง มีนายห้างมาจากขอนแก่นเด้ บ่ฮู้ซื้อไปขายต่อหรือไปจั่งใด เขาก็บ่แน่ใจ โอ้ย ยายไฟเดินงัวงามมาตัวนี้ ยายไฟ ยายไฟ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งนายห้างเด้อ เพิ่นมาจากไส ไสล่ะ แม่ลูกขายไปเท่าไหร่สองโคม แม่ลูกสองโคมขายไปเท่าไหร่
4,000 กว่าบาท
ตัวละหมื่น
4,000 กว่าบาท
บ่แม่น แม่ลูกโคมละเท่าไหร่ขายไป
หมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่
หมื่น ทั้งสองโคมเลย 18,000
โคมละ 18,000
ฮะ
โคมละ 18,000
อ๋อ
โคม
สองโตนั่น 28,000
โคมละหมื่น
หมื่น
สี่ โอ้
ขายผิดแฮงยังวะ ตัวใหญ่ไผมาสาโพด
เนี่ยเขาจูงไปฮอดนั่นไปสองมื้อเลยเนี่ย
บ่ขาย บ่ขายเขาจะมาซื้อ
เขาจูงไปฮอดหั่นเขาก็ขายล่ะ
ขายแพงอีกต่างหากเลย เกือบ 20,000 วะ
ได้บ่ 8 7,000 6,000
สิได้อยู่มั้ง
งัวเลี้ยง งัวแม่ลูกผู้สำนะ
แม่ลูกยังงามก็เอาที่เราไปเอาไป
นายฮ้อย ป.ใด ป.3
ป.3 หรือ ป.4 ป.3 มั้ง
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ <laughs> ตัวนั้นขายให้เพิ่นเอาไปต่อไปเลี้ยงไปทำกำไรนะครับนะ ขาย 18,000 นะครับนะคุณ ก็เหลืออยู่สามนะ เดี๋ยวน้าโหมดมาพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้มันครบ 8 นาที ยังบ่ได้ถ่าย น้ามาจากภูสิงห์ก็มานะครับ มากับหลานชาย โอ้ เวียดนามเขาหลายพี่น้อง งัวอ้วนนี่เกลี้ยงภายในพริบตาเลยนะครับ แม้กระทั่งนั่น ซื้อไปขายหรือไปเข้าฟาร์มบ่แน่ใจนะครับ มาจากขอนแก่นนะครับ เผลอแป๊บเดียว 20 ตัวเลยนะครับ นะครับ คันนั้น ทะเบียนขอนแก่น เบิ่งลักษณะงัวแล้วจะซื้อไปขายกันนะครับ เราก็มาหางัวทางนี้แหละครับ โอ้ ส้มป่อยนี่ล่ะนะครับนะ ไปต่อได้นะครับนะ นายฮ้อยหลายจังหวัดก็มาเอาแต่นี่นะครับ เอ้า งัวหายพี่น้องนะคุณ เวียดนามนี่เข้าประมาณ 15 นะครับนะ โอ้ เข้าหลาย เจ้าซื้องัวผู้ เจ้าซื้อเล่โตหั่นนั่น โอ้ เพิ่นซื้อราคาดีอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นให้ราคาดี โอ้ พี่น้องมาเลเซียเอาพ่วงไว้ไสเนาะ มาเลเซีย หรือว่ามาเลเซียมาสองพ่วง บ่แน่ใจ อ๋อ บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่น ขออภัย พี่น้องจักหน่อยพุ้นล่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้มันครบ 8 นาที ผมเฝ้างัวอยู่ ถ่ายงัวอ้วนมาให้ เดี๋ยวเจ้าของบ่อยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะครับ สำหรับงัวอ้วนสองตัวนี้นะ ว่าเท่าไหร่นะครับนะ อ้วนคัก เอ้ย เดี๋ยวเบิ่งท้ายก่อน โอ้ 142 นะครับ ย่านมืดก่อนพี่น้อง ต้องถ่ายก่อน ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ 142 โอ้ ดากแหลมๆ เนี่ย ท้าย โอ้ ตัวนี้ 145 เด้อครับ มาท้ายพอแหลมตัวนี้ สูสีซ้ำๆ กับตัวแรก <coughs> ตัวนี้ไผผู้ซื้อ เขาซื้อไปต่อแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะถามให้ แต่ตัวเล่นี่เวียดซื้อ 138 เบิ่งท้ายเด้อครับ เดี๋ยวผมฮู้ราคาแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือ พี่น้องฮู้ราคาตัวนี้สิอึ้งนะครับนะ เบิ่งท้ายท่านเองนะครับนะ เล่ตัวนี้ อ๋อ นี่พี่น้องขายให้เวียดแล้วนี่ครับเนี่ย 140 นะครับ บ่ได้เบิ่งฟันพี่น้อง น่าจะ 2 ปีได้อยู่นะ ได้ 16,000 นะครับนี่เด้อ จะ 5 โมงแล้วพี่น้อง ว่าได้ถ่ายอยู่ ว่าสิลงคลิปสองวัน 5 โมงครึ่ง 6 โมงนี่ พอดีขายงัวอยู่พี่น้องเด้อ <laughs> ขายงัวให้น้าโมดอยู่ เฝ้างัวให้เพิ่นนำนะครับ ถ้ามีคนมาถามก็ได้บอกได้ขายให้นะ ส่วนตัวผู้หล่อๆ นี่ก็ขายแล้วพี่น้อง ตัวนั้นขายให้เพิ่นเอาไปต่อไปเลี้ยงไปทำกำไรนะครับนะ ขาย 18,000 นะครับนะ คุณ ก็เหลืออยู่สามนะ เดี๋ยวน้าโมดมาพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้มันครบ